สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติก็มาขอสูตรบ้านๆแซ่บๆกับคุณอามาฝาก FC กัน กับเมนูไก่ต้มน้ำปลาร้าที่เชฟชาติทำทีไรก็อร่อยสู้คุณอาทำไม่ได้ วันนี้เชฟชาติได้สูตรมาแล้วครับ นำหม้อตั้งเตาเติมน้ำ 1,500 ml เครื่องเทศก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง อันดับแรกเติมเกลือแกงลงไปประมาณ 1 ช้อนชา พอน้ำเดือดนำไก่ลงไปพร้อมเครื่องเทศ เหลือใบมะกรูดไว้เติมตอนท้ายครึ่งหนึ่ง เคล็ดลับแรกไก่ที่ใช้ต้องเป็นไก่ที่มีความเหนียว ไม่ว่าจะเป็นไก่บ้านไก่สามสาย หรือว่าไก่ชน เราจะไม่ใช้ไก่เนื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ เคล็ดลับที่ 2 ปลาร้าที่ใช้ต้องเป็นปลาร้าลำเราจะไม่ใช้น้ำปลาร้าขวดตามร้านทั่วไปนะครับ ปลาร้าลำจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมด้วยมะขามเปียก ความเปรี้ยวตามชอบ รวมถึงผงชูรสใส่เพิ่มเติมได้ตามชอบ น้ำปลาอย่าใส่เยอะจนเกินไป ให้กลิ่นและรสชาติของปลาร้าเป็นตัวชูโรง แล้วต้มไก่ให้มีความเปื่อยได้ตามต้องการ โอ้ยกลิ่นหอมมากๆท่านผู้ชมนี่นะฮะ อันนี้ยังไม่ค่อยเปื่อยนะฮะเดี๋ยวเชฟชาติจะ ตักให้ชมหน้าตาก่อนนะครับ อันนี้ไก่ถือว่าเป็นไก่สามสายเนี่ยนะฮะอย่างขาเนี่ยยังไม่เปื่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะ ตุนต่อเดี๋ยวตักให้ชมหน้าตาก่อนเลย ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว ตักลงไปก่อน กลิ่นหอมมากๆน้ำปลาร้านะครับ แนะนำให้ใช้เป็นปลาร้าลำนะครับ อย่างที่ เชฟดำนะฮะคืออดำเนี่ยเป็นคนทำวันนี้นะฮะเชฟชาติคืออย่างเมนูพวกนี้เป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับเชฟชาติบางทีก็ไม่ถ่องแท้นะครับ ต้องให้คนแบบ คนรู้จริงๆมาทำให้ชมนะครับ นี่น้ำโอ้ย สุดยอด สามารถปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบนะครับ เพิ่มความเค็มความนัว จะใส่เป็นผงชูรสเพิ่มเติมได้นอกจากนี้หรือว่าจะเป็น น้ำปลานะฮะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่น พริกป่นนี่ขาดไม่ได้นะฮะอันนี้จะไม่ใส่พริกสดนะฮะสำหรับสูตร ต้มน้ำปลาร้าแบบนี้นะครับ จะใส่เป็นพริกป่นนะครับอ่ะเดี๋ยวชาติจะตักให้ดูแบบ คร่าวๆนะครับ นี่นะฮะอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ ส่วนนี้นะฮะ นี่นะฮะไปเดี๋ยวเราไปใส่พริกป่นแล้วก็ โรยเป็น ผักชีใบเลื่อยนะครับ สามารถโรยเป็น
ขิงอ่อน
ผักชีไทยก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นผักชีใบเลื่อยตามชอบเลยนะครับ
ผักชีไปเรื่อย
โอเคนี่นะฮะ
เพราะว่ามันจะออกหอมหน่อย
หอมหน่อยเนาะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะฮะเป็นพริกป่นนะครับ ไม่ผิดหวังวันนี้ได้สูตรนี้มาแล้วนะครับ ความเปรี้ยวความเผ็ดความเค็มปรุงเพิ่มเติมได้ตามชอบนะครับ ฝากลองนำไปทำทานกันดู อร่อยมากครับผม